แม่ปิดรถก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ
เอา
ทั้งใหม่และเก่านะคะ ทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ต้องสวัสดีทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาชมในช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้นะคะ ค่ะก่อนเร็วสาวน้อย
มาแล้ว
ค่ะก่อน
โอ๊ย
ค่ะก่อน
สูงจ้า
ตอนนี้ก็
เอียง
ทำกิจกรรมที่วังทะลุเสร็จแล้วนะคะ
มา
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
กำลังจะกลับบ้านนะครับผม
เหมาอาหารช้างอีกแล้วนะคะ น้องพูนทรัพย์เลยได้กลับบ้านไวใช่ไหมคุณพ่อ
ครับผมประมาณกี่โมงแล้วครับนี่
อืม
ร้อนนะครับ
ก่อนอื่นวันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคน พาน้องพูนทรัพย์กลับบ้านเอง ดีไหมคุณพ่อ
ให้คุณแม่ขึ้นน้องพูนทรัพย์ครับเป็นครั้งแรกลองดูกันนะครับ
เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าให้แม่ขึ้นไหมนี่ อ่ะให้คุณพ่อถือกล้องอย่าพาแม่ตื่นนะลูก
เอา
มาส่งมาเร็ว
ขึ้นทางนี้นี่
พ่อขึ้นยังไงโอ้ยดูดิพ่อไปอาบน้ำด้วยด้วยนะ
เอาเร็วขึ้นวะ
ขึ้นได้โอ้มาส่งแล้วสาว ไม่เคยนั่งช้าง ไหนส่งยังไง
ชงเร็ว จูน
ดูดิมันต้อง ต้องเร็วสูง สูง ยังไงวะ ว่าแต่ไอ้ไก่ ต้อง
นั่น ขาซ้ายเหยียบยังไงขาซ้ายน่ะยกขาสูง
ขึ้นเร็ว ลงเร็ว
จูนสูงกี่
ไม่ไหนเชือกวะ
ยกขา
พ่อมันต้องหัด ขึ้นอะไร ส่งเร็ว ส่งเร็ว ส่ง
จูนนะจูน
ส่ง
สูงนะสูง
ส่งเร็ว
สูงนะ
ส่งไหมไหม
สูงนะสูง สูงนะสูงอีก
ส่ง พ่อมาจับตรงนี้ดิ
สูง
สูงเร็วเร็ว
สูงอีก อืม เอา
สุดยอดเลย เอารองเท้าไว้หน่อยกลัวมันตก ไม่เคยนั่งช้างนะคะเนี่ย ไปลูกไปเดิน
ไป
ไม่เคยนั่ง จะตกไหมเนี่ย เดี๋ยวดิ
ไปครับ
มันยังไงไม่รู้พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าช้าหยุดหยุดหยุดไม่เอาไม่เอา พอพอแล้ว ไปไหนดึงครูเลยเนี่ย ให้ไปขึ้นที่
ไป สักนิดหนึ่งก็ยังดี ขึ้นแล้ว เดินด้วยครับ
พอแล้ว
มา
พอแล้วพอแล้ว
มานี่มา มาเร็ว มา มา
เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณแม่มานั่งไง
มาเร็วมาเร็ว
เคยแต่นั่งที่ว่าเลยนะ ที่นั่งช้างอ่ะ แยงนะคะไม่เคยนั่งคออย่างนี้เลยรู้สึกจะเกร็งมากเลย ตายแล้ว ทำไมหนูไม่เชิดหัวมั่งลูกเนี่ยคอแบบ ต้องคิดนั่งอย่างนี้คิดถึงคุณปูเป้เลยนะคะเนี่ยครั้งแรก ที่นั่ง
มอไซค์ละคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่ไปเอา พอแล้วลูกพอแล้วแค่นี้เลย
เอาคุณแม่กลัวแล้วเอาเอาให้คุณแม่ลงก่อนดูสิคุณแม่จะลงยังไง
พ่อถ้าเดิน หัวใจจะวายนะ
อืม
พ่อมารับตรงนี้หน่อยดิ
เอาลงมาเลย
มารับก่อน
ลงมาวะตะแคงลงมาเลย เอายกขาแล้วให้คุณแม่ลงหน่อยลูก พูนทรัพย์ เอายกขาแล้ว
พ่อมารับตรงนี้มันจะตก
เออปีนลงมาทีละน้อย เอออันละ อืม
เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณแม่มานั่งช้างรู้สึกว่าจะสั่นมากเลย
<laughs> กะ
จะดีนะลูก แบบว่าเนี่ยที่นั่งช้าง
ใส่ ใส่เก้าอี้นะครับ
ก็ตื่นเต้นนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากมานั่งเหมือนคุณแม่ก็มานั่งได้นะคะ
เชิญมาสัมผัสได้นะครับ ที่บ้านน้องพูนทรัพย์นะครับ
ท่าก่อนเร็วท่าก่อนในรองเท้าแม่อยู่ไหน ขนาดนางตัวแบบว่า ตัวกระป้อมนั่นนี่
มาเร็ว
ยังรู้สึกเวลาเดินเหมือนอะไร
มา มามาเร็ว
เดี๋ยวคน
มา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 
ก่อน
มา
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนอ่ะ ฝากไปเลยลูก
เอา
ก็มาชมบรรยากาศน้องไพรวันกันต่อนะคะ ไพรวัน รู้สึกว่า ครูฝึกไม่อยู่นะคะนี่ แล้วก็ตุ้ยนุ้ยมาพอดี มามาทักทายหน่อยเร็ว ติ๊กนึงนิดนึง
มุดเจ้าไปวิ
นี่แค่ตรงนี้นี่
มุดจี้ตะเลยแต่ที่อาจิตะเต้
ให้ให้จับมือกัน รู้สึกว่าครูฝึกเขาหวงนะคะหวงมาก
หัวหันด้านต้น
นั่งยืนบน <laughs> ยืนบนพึมพำอยู่ <laughs> แซวเล่นนะคะ จับมือน้องไพวันหน่อยเร็วอู้เอาแล้วติดช้างน้อยอีกแล้วนี่พ่อ ติดช้างน้อยแล้ว ทักทายกัน ไปไหนมา นี่ ไปไหนมา พ่อควานเราจะเอาอยู่ไหมคะนี่ดูดิ
นี่
ทางนี้ติดแล้วนี่ ไพวันเหงาไหมนี่
ไม่เหงา
ไม่เหงา
โอ้
<laughs> ครูฝึกตอบอย่างรวดเร็วนะไม่เหงา เหงาสิคะอยู่เชือกเดียวนี่ เนี่ยพูนทรัพย์มาเยี่ยม
ไปวัน โอ้คอใหญ่จังเอา
พูนทรัพย์มาหานะคะนี่ โอ้โห ดูดูดูเสียงอย่างนี้ยังไงพ่อหมายถึงยังไง
เอานี่เอา
ฮะ
น้อยคิดกันเนี่ยเนาะ
จะกระโดดใส่แม่ควานนะคะนี่
โยบ้านกินเฮียน
<laughs> ครูฝึก
รอช้างน้อย
จะทำให้ไพวันติดอีกแล้วอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะคะ ครูฝึก <laughs> อู้ดูดูดูอู้รักรัก ไม่ใช่แม่หนูนะคะ เนี่ย พี่พูนทรัพย์นี่ อยากให้พี่ติดเหลือเกินนี่เมื่อไหร่จะติดกับเขานี่
ติดแน่
ติดแน่
ติดกับไฟวัน
<laughs> ติดติดไหมว่าติดลูก
เอ้ยว่าติดไฟวัน
ไม่ได้ติดกันอย่างนี้นะ <laughs> ครูฝึก ครูฝึกยืนบนอยู่ข้างหลังนะคะ
ยิงทะมิมเลยนะ
โอ้ดูแต่ทางนี้ติด
กำลังปล่อยดาออนเลยเนาะ
ติดอืมโอ้จับกันใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีใครมาเยี่ยมไหมนี่ถึงนี่นี่ ครูฝึกมีใครมาเยี่ยมไหมที่นี่นี่
มีบุญสวัสดิ์
บุญสวัสดิ์ ตัวใหญ่เหรอตัวไหนฮะ
โอ้
สวัสดีสองห้า
โลกเว้ย
โอ้
เสาห้า
เสาห้าโอ้เสาห้าเสาห้ามาถ่ายคลิปอุ้ยดูตาสิมีความสุขนี่เห็นไหมนี่นี่ครูฝึกเห็นไหมนี่มาเยี่ยมบ่อยๆนะเห็นไหมดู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 อ้อนใหญ่เลย <laughs> ดูอ้อนใหญ่เลยพี่พูนทรัพย์กำลังเหนื่อยมานะคะนี่เดินมาจาก
ตอนใหญ่เดี๋ยวจะเนียมโงกโงกคุณทับออกไม่ได้
กลัวพูนทรัพย์ออกไม่ได้เอาทำไม
กอดอ่ะ
<laughs> ติดช้างน้อยนะคะนี่ดูทางนี้ก็หันตูดให้เขาเลย โอ้ยกอดกอดรักรัก น้องพูนทรัพย์นี่ก็
บด
ควาน
กอดนะ
ครูฝึกก็เคยเลี้ยงนะคะตอนแรกๆเลยนะคะนี่
เอา
นิสัยถึงได้น่ารักเหมือนกันอย่างนี้นี่
อืมน่ารัก
<laughs> ครูฝึก <laughs> ดูดิอ้อนอ้อนใหญ่พอแล้วแหละพ่อเอ้ยเดี๋ยวเอาออกไม่ได้ได้นี่ ตัวเองนะจะไปได้ไหม <laughs> ดูดูทางนี้ล้วงเขาใหญ่เลยคิดถึง
กินนมเหรอ
อยากกินนมเหรอ
อันนี้ก็นมใหญ่นะคุณทัพก็นมใหญ่นะ
<laughs> คิดถึงดูดิ ปูทางนี้ติดจนนู่นพ่อเอ้ย <laughs> กอดกอด
เอา
พอแล้ววันนี้
ตั้งตัวเองเพื่อตัวเองชอบเสียง
เต็มอิ่มแค่นี้ก่อนนะคะคุณแม่เก็บภาพน่ารักน่ารักมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ
เอา
โดน
แรงไฟต้นเน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครูฝึกจะเอายากพ่อกำลังหัดฝึกเดินคนเดียวโยนตัวเดียวอยู่นะคะช่วงนี้
ไปแล้วมัดไปแล้วมัด
ใหญ่ตัวหน้า
ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ
มัดไปแล้วมัด
พอแล้วปะกลับบ้านกันก่อน
เออ เออกลับบ้านเลย
มามา <laughs> ครูฝึกไล่แล้วลูกครูฝึกไล่แล้ว
ไปอะไรแล้วไป
น้องไพวันจะเลือกแล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยไป
อะไรแล้วเรากลับเลย
เดี๋ยว เรากลับกันเถอะไปแล้ว
เรากลับกันเถอะ
ทิ้งให้น้องไพวันคิดถึงก่อน
อืมไปแล้ว
ทิ้งให้คิดถึงแล้วก็จากไปอย่างนี้นะคะแล้วก็มาดูอาการ
มาเลยมา มาเรื่องเธอ
ตอนกลับกันนะคะ
เจ้า
<laughs>
เอาไปบ้านมาเอามานี่แล้ว
ไปแล้วทางนี้ก็
มาเอา
เก้ๆกลางๆ มองซ้ายมองขวาอยู่
bye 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 คุณซับก่อน
บายบายแล้วเร็วๆ
เสียงด้วยเสียง
เร็วๆบายบาย ก่อนกวักมือหน่อยสิกวักมือสิ
bye bye ดังๆหน่อยเสียงครับก่อน
โอ้ยสันอ่อน
บดสูงควักมือหน่อยเร็วควักมือ
อ่อน กวัก มือเร็วกวักมือเรียกพี่พูนทรัพย์กลับมาเร็วๆ
bye bye เร็ว bye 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 หน่อย bye bye เร็ว bye bye เออมาเอามาเออมา
<laughs> ขวากกวักมือน่ารักนะคะดูดิ
เออมาเออเสียงด้วยครับ
โอ้
เออให้กินรางวัล
ให้มีรางวัลให้นะคะนี่
มามา
ถ้าคิดถึงมองพี่พี่พูนทรัพย์ก็ร้องดังๆนะไพวันนะ
อืม
อืม <laughs> จะได้ไปอยู่ใกล้กันนะนะ
เออ เตรียมกลิ้งเลย เตรียมกลิ้งเลยเดี๋ยวถ่ายเถอะ บดสูงบนสูง กวักมือด้วยมือดีๆหน่อย
กวักกวักเรียกกวักเรียกเรียกโอ้ยน่ารักนะคะ
กวักมือแล้วกวักมือแล้วกวักกวักอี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 ก
มีท่าใหม่แล้วท่ากวักอีก
อ่ามา
ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันมีท่าใหม่อีกแล้วดูไพวันนะคะเจ้ารถถังโอ้
ยกขาขึ้นหน่อย ยกขาขึ้นสูงหน่อยแล้ว โอ้โห
น่ารักนะคะ
เตรียมโซ่
เสียงสู้
นะ
อืม คุณแม่แอบมาเฉยๆนะคะนี่
ใส่หัวด้วยใส่หัวหน่อยแล้วมาหาเต้นหน่อยแล้วเอ้าอีกใส่หัวหน่อยแล้วเอ้าใส่หัวแล้วหน่อยมา
ครูฝึกเลยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อความ
ใส่หัวแล้วเอ้าใส่หัวแล้วเอ้า
ปลอดภัยแล้วก็
เออปักหัว
ให้น้องได้รู้จักนะคะ
อืมหัว เฮ้ย นั่งเปิดยิงไอ้
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ
สูง
พรุ่งนี้ว่าจะไลฟ์นี่จะไปด้วยกันไหมนี่
ดีเรื่อยเลย
ทาบทามน้องไพวันนะคะ
ดีเรื่อย
ไปไม่ได้นะคะ โอ้ ค่ะ ยังไงก็ให้กำลังใจชาวช้างตกงานกันด้วยนะคะ ที่ช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้ค่ะ สำหรับวันนี้ไหนกวักกวักก่อนสิ กวักก่อนเร็ว
มาหันหน้ามามา
เร็วเร็วหันมากวักกวักชอบท่ากวักนะคะ
หันหน้ามา บดสูง ปักหน่อยแล้วบดสูงยกมือขึ้น
กวักเร็วกวัก
ปักมือด้วยปักมือด้วยอีกอีกปักมือแล้วเอาไหมอีกอีกอีกปักมือหน่อยแล้วเอาเออมา
กวัก ปิดคลิปไปกับ
เออเออเสียงด้วยครับ
ท่ากวักของน้องไพรวันนะคะ
ให้ดังหน่อยเสียง
คุณแม่ก็ต้องขอสวัสดีก่อนณตอนนี้นะคะ
เอามาเสียงครับก่อน อ่า
สวัสดีค่ะ